โทรหาอีแม่ก่อน รอบสอง โทรขอพรวันเกิดมื้อนี้วันที่ ยี่สิบสาม
ฮัลโหลเอาว่าว่า
เอา
เอาไม่ไง
แม่ไปไส
ที่นี่ละ เอาเขาให้หมา
<laughs> ได้หยังกิน
โอ้ย ทอดปลาตำกุ้ง
อ่า ตำกุ้ง
เออ
ก้อยกุ้ง
ไหวกุ้ง
อืม โทรมาขอพร
ไปวัด ว่า
อืม
เจ้าห้อยยะโทมาอีแม่ไปใส่บาตรฝนตกลิ้นเลยบ่ออกไปนำ
โอ้ว่าอยู่ว่าใส่บาตรบ่ซั้นดอก
กลับมาเออคิดว่าเดี๋ยวโทรศัพท์ไปนำมันฝนตกลิ้นลงไปเด้อ ยะยะโทรมาหา
อืม
กลับมาแม่นอีหลีเห็นตาห้อย
<laughs> เห็นแต่ห้อย
เอ๊ะ ไปวัดใดของเจ้า
ไปวัดพระอาจารย์ฉลาด
บอก
อืม ไป เอาลาบ
เจ้าแม่
ลาบซี้นไป ลาบหมูไป
ซื้ออันขนมใส่ให้ครูวัดน่ะว่าวันปิยะ โมอันครูบาจ้อยโมอัน อัน ขนมใส่ให้
เออ
วันปิยะเด้อมื้อนี้วันเกิดยะเออ เพิ่นลำลำรวยๆเด้อบอกเพิ่นแน่เด้อว่าซั่นว่า
สา <laughs>
เพิ่นอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงลำลำรวยๆวะ
ครับ
เพิ่นก็ให้พรนี่แม่ใส่ให้ครูวัดหนึ่งเจ้าเอาขนม
เออ
บักไปนี่ ไปมันอยากฟังยะเบามาหมุนตักคน
<laughs> เออ อีพ่อไปไสอีพ่อ
ไม่ดีละเอาขอพร
เอ้
ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรง
ขอพรก่อน ขอพรวันเกิดก่อน
ร่ำรวย
นี่ยังเกาะ
ขอพรวันเกิดก่อนซั้นดอก
โอ้อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงให้ร่ำรวยๆ นับมือรวยขึ้นรวยขึ้น
สาธุ
เรื่อยๆ ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้ความมุ่งมั่นปรารถนา เอาหยังล่ะอยากได้หยัง
สาธุ
พร
<laughs> บ่อยากได้หยังดอกยายแต่ปัญญา
สมความคิดความหวัง ปัญญาได้
อายุวันโนสุขังพลัง
ไปวัดมาเลยดี
ไปมามื้อหนึ่งหั้นกำลังสิ อั่น ไปวัด อยู่หนองคาย ไปว่ามื้อนี้ว่าสิไปเที่ยว พาพนักงานไปเที่ยว
อืม เอ๊ะ
หยุด
เป็นหนองใต้ไปไปวัดไปหนองละโอ้น
อ่า ว่าสิไปวัดหลวงพ่อชมสามัคคี ว่า เอ่อ เพิ่นอายุร้อยห้าปี แล้วก็สิไปวัดโพธิ์ชัย วัด อ่าอยู่หนองคาย
บ่ไกลที่จากนี่ไป
ประมาณร้อยเจ็ดสิบโล
ร้อยสิบกิโลไกลเกินจน
ก็ไกลอยู่
ตำจังไรลำปางนี่เนาะ
อ่ารัศมี ร้อยปลายบ่เกินสองร้อยโลนี่ก็พอขี่ได้อยู่ ไปกลับได้นะ
อืมในเมืองบุญก็สิโน่นท่วมกันกับบ้านสี่เนาะคันบ่ท่วมกันก็สิไปหาอยู่
สิได้มาบ่ล่ะ
ถามแมงด้วย
ไป
อืม
อีหน่อยก็ตัดกล้วยตัดหยังโบมไปตะปีละ
อ่า
อืมอีนั่งไป นั่งไปแม่เขาหน่อยก็พวง
อ่าอ่ามาโลดมาโลด
เออเดี๋ยวว่า นี่
ข้าวก็มีแล้วล่ะเป็นแจ้งเป็นแจ้งแนมไปอยู่
อืมแนมไว้
แนมไปอยู่หมกข้าวหลายแซงอยู่
อืม
อีหน่อยก็เสียกล้วย สิบักเหรียญไทยทั้งตัวคนหนึ่ง
อืม
อีหน่อยบอกให้ตัดกล้วยนอนสิบ่มเลยแต่มัน มาไปวันที่สิบสองแม่นบ่มันเก่าโทรมาถาม
อืม
แม่นตอนที่สิบสามกับหัว
อ่า
สี่กับทอด
สิบสี่ไก่อ่า
สองวันทั้งคนแรงที่สามทาง
อืม
อืม มันบ้านจะได้บ่มกล้วยถือ
อืม สิบ่อยู่ให้เลขออกซะก่อนพู้นบ่จั่งสิได้กลับ
นอนเอาเลขก่อน
เออนอนเอาเลขพอดีล่ะมาก่อนมื้อเลขออกแน่ อืมมางวดก่อนเก็บมันได้สามตัวพู้นตั่ว
อุ้ย เอาสามตัวกันมันตัดซื้อสองตัวล่างบุญก็ได้เบิดนั่นเนาะ
อืมได้เบิด อืม
ทั้งทั้งเทิงก็ เก้าเจ็ด ทางมันก็ห้าเจ็ดก็ถือปันใด
อ้อ
บอกเลยว่าเอาให้
อืมฝันใหม่
บอก
ฝันไปตรงกับเลขอั้นมันก็เลยบ่ได้
เส อาจารย์แสงก็ให้เจ็ดเก้าตัวเดียวกันก็เลยแม่ฝันเจ็ดเก้าห้า
อืม
ห้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดหายแม่รถทองอยู่แต่สี่สองเป็นย่านลื่น
<laughs>
มันขึ้นข้าวมาบอก
อืม
เขาได้อีหลีคำนี้เขาตัดซื้อ เจ็ดหาก็สิได้อยู่ยังฝันว่าเก็บเห็ดตื่มอยู่เนาะ
กฐินตอนนี้ได้ประมาณห้าร้อยกว่าแล้วล่ะ
นะ
ห้าร้อย
คิดว่า รวมเจ้าภาพรวม เอฟ ซี รวมประธาน
แขนแล้ว
ห้า
แขนตายแล้วเนี่ย
ฮะ
แขนตายแล้วดิ
เขียน
เอามาหลายโอนมาปีโลก็ต้องไปไว้โอนมา
เขียนป้ายบ่ทันเขียนแหล้วป้าย
อืม
เอาไปคิดไปเลย
อืม ก็ประกาศทาง
ไปคิด
เอฟ ซี นั่นล่ะแล้วก็ตั้งต้นไว้ร้อยเก้าสิบเก้ากอง ก็มีประธานร่วมผู้ละสิบผู้ละสิบผู้ละหนึ่งผู้ละสอง มาซุมื้ออยู่
อืม
เนี่ยเขาจะขากองอยู่
<laughs> สิบกล่องโลด
เออสิบกวางเอา
สิบกองเก่าเลย
อืมสิบกล่องให้มันได้ว่าสิบกล่อง
เนี่ย
เออสิบกวาง
เอา ขอพรขอพร
อากาศว่าจะเขียนนี่อีกสิบกอง
เออ
อืม
วันเกิดก็ให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บใดๆความไข้อย่าให้มี ลำลำรวยรวยฮะ <laughs> นั่งว่าเลี้ยงหมูกระทะเดิมเล็ก
อ่า <laughs> ได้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 
นั่งว่าเลี้ยงหมูกระทะเดิมเลี้ยงวันเกิดไผ
เดี๋ยวสิโอนไปให้ดอกจักหมื่น
วันเกิดไผเลี้ยงหมูกระทะเดิมเลี้ยงมันว่า
เออ เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิจ่ายไปให้ นี่โอนให้พ่อให้แม่นำ
อยู่ดีมีแห้งลำลำรวยรวยเฮ็ดหยังก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ
ว่าไปก่อน
สาธุ อ่า
สุสุขีโหนตุ
ขอบคุณครับ
รางวัลที่หนึ่ง
ถือรางวัลที่หนึ่งงวดสิมา
สาธุ
เอาหมู่คืนนี่แม่ฝันว่าไปซื้อลอตเตอรี่
เลข
ไปเรียกหยังเอาสองใบ
อ่า
ก็จังเก้าศูนย์อยู่ลงท้าย
อืม
นี่มันอัน เห็นเขาเฮ็ดมือนั่นมาไม่เก้าศูนย์สิมันเป็นบ้าฝันเป็นน้ำ ฝันว่าไปเรียกลอตเตอรี่น่ะ
อ่า
อืมว่าคือจำแม่ว่าจะเอาหนึ่งเก้าศูนย์นี่แหละ
บ่าอืม
อืม
คืออยู่
เพราะว่า ไปหูเมีย
อืม
คือจังเห็นยะนี่ล่ะ
บ่า
<laughs> ไปเรียกลอตเตอรี่อยู่
เอาเดี๋ยวสิไปหนองคายก่อนมันสิสวย
ไปโชคดีค่อยขับไปฝนตกอยู่บ่
ครับ ไป ไหว้พระบ่แดดเปรี้ยงๆแล้ว
โอ้
อ่าเท่านั้นล่ะเดี๋ยวมาสิซื้อทองให้ตืมทองให้
ไป สาธุ โชคดีโชคดี
ครับอ่าเท่านี้ล่ะแม่
ไปกลับ
สวัสดีครับ
หอดมาถึงไป
สาธุ Happy birthday to me บ่แม่น to you to me ขอบคุณสำหรับทุกคำอวยพรนะครับบ่ว่าจะเป็นอีพ่ออีแม่พ่อลุงแม่ป้าเอื้อยอาน้าสาว แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านคำอวยพรที่อวยพรมาขอให้กลับไปสู่คนที่อวยพรร้อยเท่าพันทวี ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ปวดเอวนี่ลงมาหาขานี่ละว่าเศร้า
ไผเจ็บไผปวดก็กินยาหมอเคนเด้อ
ปวดขาปวดเอว กินยาหยังกันไปฉีดยาใส่ก็บ่ถืกยาหมออยู่คนสารก็ซ่ากันว่าสันว่าฉีดว่าดีบัดไปฉีดน้ำเพิ่นเราจะว่าสองเที่ยสามเที่ยก็บ่ถืก บัดมาพ่อยาหมอเค้นเลยกินละถืกปวดเอวนี่ลงมาหาขานี่ละว่าเศร้า กินข้าวกันพ่อกินเฮ็ดเวียกกับพ่อเฮ็ดเฮ็ดเวียกอยู่ซุมือกินยาหมอเค้นเราเส้มันดีซะเด้อพี่น้องเอ้ย อันผู้ใดบ่ทันได้กินก็เอาไปกินลองเบิ่งเด้อผู้ขานี่ปวดขานั่งเหี่ยวก็บ่ได้หัวเข่าก็ได้โรคประจำตัวก็ความดันนี่ล่ะกินโอ้ยบ่เป็นอีหยังฮอดดีก็ยาความดันผู้แล้วบัดนี้ดีฮอดความดัน
อืม
ยาหมอเค้นนี่ถืกไปน้ำกัน หัวปวดก็บ่เคยปวด ปวดน้ำขาน้ำแขนก็ว่ามันไข้หมดสุอันสุอยางจ้างก็บ่ไปฉีดอีกเด้อยาบัดนี้ กินยาหมอเค้นอย่างเดียว
โอ้ยยายเป็นแม่บ้าน อันอยู่นี่เนาะกินยาหมอแค้นยายปวดหลังปวดเอวหลายเนี่ยปวดแต่สะโพกลงไปหาเท้าย่างก็บ่ได้สองเดือน ได้กินยาหมอแค้นแล้วก็เลยมาแข็งแรงเดินขึ้นภูก็ได้แต่กินยาหมอแค้นมานี่ก็เลย กินแต่หมอแค้นตลอดทำงานอยู่ ซุมื้ออายุหกสิบสามปีแล้วยายเนี่ย